ร้อยยืนยันเป็นที่แน่นอน
มาเรียบร้อยค่ะ
และตอนนี้บอกว่ามีงานโชว์มากมาย
เอาบัดเดีย
สีเฝ้าขึ้นเวทีและสีเฝ้าไปออกรายการ
โอ้ยน้องสิเฝ้าคืนเวที
จังสี่ล่ะ จังสี่ลูกสาวหลาคอย ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
สวดๆนะจ้า
เอกตารับรับหมอพูดหมอ เฮ้ย เฮ้ย ลูกไปอ่าง
สาธุเด้อท่านเจ้าคุณใหญ่ผู้ขาบาปเด้อ ประกาศว่าอุ้งอิงออกมาจักมันนี่หยังออกมาป่ะนี่
จ้า อาจารย์มาโพดมาโพดแท้
ไม่หยัง
มันอยากข่อยหาเมียมันยังละบาด
ผู้ใด
ใช่ล่ะผู้ใดมาลินช่องคลอดข่อย อ้าวนายุพี่แม่เว้ย ไปนั่งสักคนนะ
โอ้ ใช่หรอพ่อเหยียบข้อลูกคนพ่อแห้งเราจะมาที่นี่
มันแทงไม่แย่กันมาลาลูกไม่ลูกมานอนข้างนอนแดงเนี่ย
พอนอนเสียไปใส่มาปูสัตว์อีซีพุ่น เอา
มันว่าเป็นสิว
ไม่อยาก
สังขั้ง
สังข้างปาก
ออกแกเขาจะไปขึ้นเวที โอ้คันเมาแล้วจิเป็นนักจีกูกับมาเมาหัวปอดมันล่ะ ใส่ละให้น้องอุ้งอิงไปยักบาทเนี้ย
ที่เราว่าอุ้งอิงทำไม ใหญ่ผู้ขาบาปเด้อ เดี๋ยวหาอย่างก็เลย
บาท ถ้าเจ้าไปใส่จะไหนมันคือวันขีดสมัครแต่ละแบบ
จัดงานหลายมือเนาะ แปดเก้าสิบของทุกทุกปี
แปดเก้าสิบของทุกทุกปี
ของเดือนมกราคม
แล้วก็ออกแล้วออกแล้วทุกปี
ไม่ยังออกแล้ว
กูนอยู่พล ปีนี้คือเป็นสีพรพรแหละพ่ออ้าง
มันเบิดเนาะสินค้าเบิดเนาะ
สินค้าเบิร์ด
จ้า
พี่น้องเข้าให้การต้อนรับสอยดาวดี
แม้นโดยเฉพาะอุ้งอิงกับทีมงานออกไปทั้งพี่ปอมแปมพี่ปันปัน
โอ้อุ้งอิง
ทั้งไดมอนด์
อุ้งอิงกับไผ่
ไป
แต่ว่าอูปางนอนหัวก็ตื่นมีกิน
สั่งอย่างอยู่
เอานอนหลับก็เลยไม่ได้ไปซอยไปซอยอยู่แต่เล่นไปซอยอยู่
เออ
เออล่างวันใหญ่ๆมีตลาดกรรมการได้
ว้าวผมหนึ่งอุ้งอิงออกไปพัดลมก็ออกครับ
ตู้เย็นโทรทัศน์พัดลม
เออ
เออหลานผู้ใหญ่บ้านได้เบิด
เอาเจ้าคือว่าหลานพยาบาลได้
เอาเพิ่นบอกฮอดกันหมดเด้
บอกกันวางไหน
ต้อยอลอดสีเขียวเขียวอลอดสีเขียวเขียวเด้อว่าสัตว์
เอาพอได้ยินท่านเจ้าก็เหมาต่อสิบบาทหนึ่งไปแล้ว
ค่อยเกาคือกันแล้ว
หลอดสีเขียวเขียว
จับขึ้นมาได้คือกัน
ได้ยัง
รถ
จักรยานหนึ่งคัน
รถดี เลือดไหล บุ้ยแหย่ต่อแหย่กับเขามาอยู่ทางในสมุน ไม่จังละนี่ พอยุทธ
ผมใส่เงินอ่ะ
อุ้ยคน มาหลายอัตราหน้าลาดแต่ จ้า
เอาเจ้ากระสีบ่อายเดี๋ยวท่านจะคุ้นนั่งอยู่ทั้งพุ่นไหม
โอ้ โอ้ย เนาะแต่ว่ากันเป็นการแกล้งโตเซ็กซี่เนาะ
เซ็กซี่มองไหน
เซ็กซี่นี่แต่ไปซี่ที่บ้าน
ก็คักว่าเนี่ยผีหน้าตัวไหนผีบ้านตัวไหนดนใจให้เจ้าสักอีผีผู้ผีผาผีเขาทั้งไหนล่ะแม่
ถ้าพ่อโจว่าให้ใส่ชุดนี้เวลาไปออกบอลำแก่นร่อนมันจังอันเด่น
หมอลำแจงรอดผีบ้าจีหมอลำไอดอล
เอาคอยมาเป็นแจกร่อนมาเป็นตี
มึงจะไปแจงใส่หยัง
ฟังพ่อคักตีสัน
มึงบ่เบียจี
แอว เออเมื่อวานกับพี่หมอลำนี่
เอออยู่นี่หนึ่ง
เออ มีสามคณะตี
หนึ่งเพชรเมืองชัย
อุ้ยมือนี่มีสาวหน่อย
สาวหน่อย
ก็รู้สึกว่าพี่น้องพยายามอุณาปาขังสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอวิเชียรบุรี
จ้า
เออแถวนี้เคยได้ยินได้หรอพ่อ
ได้ยินหวังไหน
ไก่ย่างเขาสวนกวางนั่นแหละ ดังดังคอยมักคอยว่าประเทศแซ่บ
เจ้าของสูตรไก่ย่างวิเชียรบุรีอยู่สามแยกมุจักติ
ไก่ย่างวิเชียร
นี่แหละเจ้าไก่ย่างเขาสวนกวางมาจะได้บัดเดียว
แต่ละคนว่ามันแซ่บก็เลยคือพอ
เขาสวนกวางท่านโน้นสะอาดพุ่นท่านลำพองพุ่น
ถ้าคุณยังมีดอดเข้ามาอีกดิไก่ย่างวิเชียรบุรีบุรีมา
วางไหน ป้าหมายันลืม
จ้า ท่านบรรลุก็ให้เขาไว้หันละสะกอนเงินนั่นนะ บอกกล้าลุกกันออกไปยังไง
อยากอายตัวด่างไล่คืออย่างไรไหมเนาะ หูจักใส่แน่สบู่สมุนไพรอิงออนอยากผิวสวยหน้าขาวใสสบู่สมุนไพรอิงออน
มันเป็นสบู่ท่านามันมันเป็นสบู่ท่าดากก็เดิม
ขันพ่อแล้วยังหันดูไหล
เอาเนาะ
สิวทั้งเกิดเก้าทั้งเกิดไม่หาเอ้ยทั้งเกิดปากทั้งออกมาพ่อจุกใสนี่เว้ย
มันว่าเป็นสิวได้หรอพ่อ
แม่หยัง
สังข้าง
สังข้างบ้านจะไปเกิดไกลเกิดโดนปะนี่ปีหน้า งานติดแล้ววันที่แปดเก้าสิบเนี่ยติดแล้ว
เออแต่ว่าพี่น้องวิเชียรบุรีนี่เพิ่นได้ทุกปี
เพิ่นก็ยังอยากได้มาอยู่
อ่ะพี่น้องบ้านเพชรนครมาบ่ดี
เอาไปถามหาอย่างมันเป็นละคร
ได้ยินข่าวว่ามาปู่ศาสตร์แต่หมู่บ้านนี่
แต่ละเพชรละครอยู่แก่ไหนครับ
มาหอดคำคำของนางศาสตร์ว่ามันผิดกันครับข้าเจ้าพ่อแย่งละตี พี่น้องบ้านเพชรนคร
ไปถามหาเพื่อนยังปันหูจักเพื่อนแต่บัด
กสิบอกเพื่อน
เอาบอกว่า
จ้างในเรื่องหมอลำหาเบิ่งตะบันอื่นหลาย จ้างหมอลำย่ำใดฝนตกห้ำย่ำนั้น
ฉันว่าเป็นละก้อนตัว
บ้านอันนี้เป็นตะไนคืออย่างนี้จ้างหมอลำ
คือว่าจ้างหนานี่
ฮะ
จ้างหนานี่แต่สิว่าตก
เอามันเป็นอาถรรพ์ เอาไปยังคอยมันเสียงแหบซะบ้านเนี่ย
ปีปีสิมาปีหกแปดได้ติดแล้ววงสาวหน่อยแพงแต่มีอีกวงหนึ่งที่บอสโจเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาใหม่
เอาเห็นหลายวงเกิดดูป่านว่าไม่แตกเต้าแถวบ้านนี่
มันมาแมนเกิดดูก็คือว่าเดี๋ยวนี้นะงานวงใหญ่น่ะมันเต็มแล้ว
มันเต็มสองร้อยเจ็ด
มันมันบ่พอกับการรองรับของพี่น้อง
ก็เลยตั้งขึ้นอีกวงหนึ่ง
ตั้งอีกวงหนึ่งพี่น้องมีการมีงานจ้างมาใส่กับงานปีหน้าให้มาซอยการซอยงานแอดซื้อว่าคณะสาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวน้อย
เวทีเครื่องเสียงก็ต่างกันนะครับพระเอกนางเอกเต็มรูปแบบคือเก่า
โอ้ยเอาเท่าเท่าทิวๆมา
นำทีมงานโดยแมนมณีวัน
แม่มานีวัน
แมน
อุ้ยข่อยมากมากเพลงเล่าบอลคืออย่าง
เพลงหยังล่ะ
โจบแบบเท่ๆยัง
ยืนหนึ่งมันเขายืนเมามันไอ
ยืนนึงแม่นเขายืนเท่าไม่ได้
พี่เมาวันเขามันเนี่ยเสีย
ผู้ใดเดี๋ยวผู้ใด
เออเหตุผลน้ำเน่าจังสิ
พ่อ
ว่า
เจ้าเอิญข่อยยันข่อยตกเด้ เอาหาเงิน
มันจะจูบจับจูบใจ
โอ้ย
เออเอาเอา เอาจังสี่กันจับได้ไม่ได้เพิ่นจับ
โอ้พยานพยานมันสีแดง พยานนะ
โอ้ยอยากไล่ ฮะไม่ยังเกาะ ฮะ
เอาเก้าอี้ไม่กูได้เปลือก เก้าอี้ไม่นางฟ้าล่ำจะบาดได้
เอาสิมานั่งฟังลำยังนั่งตารางตัวพี่น้องเฮาพานั่งเบิ่งทาง
เอาไป เจ้าอย่ามามาลูกคอยเป็นผู้จ้างได้วิเชียรบุรีนี่คอยเป็นเจ้าภาพได้นี่เจ้าผู้จักก็นี่
เจ้าเป็นไผ
เมียน้อย
นี่หน่อยไผ
เมียน้อยท่านพานุพงษ์ ญาติจื้อซื้อผัวบ่
นายกเทศมนตรี
เออนายก ข่อยบ่ธรรมดาเด้
เสีย
กินตั้ง
นะ พานุพงษ์นามสกุลหยัง
พานุพงษ์จากนอนผมยาเขาเขียนให้ ปากเปียกมึงจะถึงความคิดถึงกูอีหลี
มันย่ำหลับ ปีหน้าวงเพชรลำเพอเอาวงอันวงอันวงสามร้อยลำเพอโอ้ โอ้ยค่าตัวกูจะได้ว่าน้องมือเนี่ยเนาะ
มันได้แอนตี้ เจ้าคือไปร้อนสันหลังกันเสียว
กูไปแล้วมึงละ
เออ พอ
ไอ้ยัง
เก้าอี้ผมมีหมองนั่ง
ฟ้าเนี่ยขาขึ้นฟ้า
อี
มึงมาแก้ตัวซอยกูเลยเพียงกูจะได้ค่าแรงมามือนี่
มีเป้าเลย เรียบร้อย เอ๊ะไปตัวทีบตัวแดน เอาเฮงเท่า
มึงอย่าพากูลวงอะไรแม่
เฮงเท่าเฮงลงหน้าลงหลัง
<laughs> บอกปีหน้าสาวน้อยลำเพลินโชว์
เออ
เดี๋ยวนี้พระเอกมาสังกัดเรียบร้อยแล้ว
อย่าเอาซุ่มเท่าๆถิวๆมาดิ
มึงอย่ามึงอย่าบอกแห้งขนาดขนาดขนาดป้าอำนาจยังขึ้นมาเบิ่งกูไม่เอา
ป้านาดดิ เอาเอา
คนเฮามันผิดพลาดได้
เออมันก็รับรับคือกันนะละ
เอาบังลามา
เอา
วันหาคณะโอ้บังสิ
เอารอ
เราเป็นพระเอกเออมาลามามา
เอาพระเอก ออกมาเบิ่งดนตรีมวน หมอลำแม่จะมาคือพี่บาทเนี่ย
และสมมติตัวข้านี้ ในน้ำเสือว่าคนแพ้
อุ้ยเสียงดีก็หลัง
พ่อแม่เอ้ย เดี๋ยวนี้แสนเสียใจข้าวว่าเมียไปมีสู่
คุณสร้างคุณแผน
วันทองเอ้ย กูสิโบยเพมังชีว่ามึงจะต้องหมุน สั่งมาสูญแทนมือนี้สิว่าเจ้าสิบ่ยัง โอ้ย นา โอ้เกือบใจขาด สมมตินามไปตามท้องเรื่อง เขาน้อยเองมีนามแล้วว่าขุนแผน
โอ้ย คนจะจะมาซื้อมาค่อยแข็งสั่น อีบ้า
มันดีๆได้ไหม
ขุนแผน
โอ้ขอโทษหลายๆเรื่องมาละ
สมเพราะมันพากันแป้ไปตัวทีมทั่วแดนนะแม่ เดี๋ยวนี้สิบวัดสาหาบ้านลือว่าอีวันทองเมียข่อยมันหนีไปมีสู้ไหมพี่น้องเอ้ย
นั่นละ หัวไปลบเมียเล่นชู้
โอ้เจ็บใจแท้มือนี่ นอน โอ้โอ้
ไปบ้านแล้วก่อน
ที่ไหนได้
อีวันทองมันสอบไก่มัน
มันมาอีอ๋อก็มาคุ้นสร้างอยู่นี่นี่
มันนอกเกมหัวมัน
อีวันทองกูเจ็บอกปานไฟไหมกูเจ็บใจปานฟ้าผ่า อีวันฟ้า มึงละนี่คอยไปเฮ็ดบุญอยู่สอยดาวผลบุญส่งถึงค่อยแล้วอันนี้ส่งส่งถึงค่อยแล้ว
เฮ้ยมาสาธุเลย
ค่อยได้เลขดี
ฮะ
ค่อยได้ตัวดี
ห่วยได้เท่าไหร่
สองแปด
เห็นอยู่ใส่
อีออกสองแปด แปดออกสองขาไป
โอ้ย มึงสิมาสองแปดแม่มึงอย่างอยู่นี่
เห็นกับตาแม่
ใครกูแปด
ห้าขวบ
ผู้ยิ่งจังสีนี้ใครเดี๋ยว
จะได้ยัง ไม่ หมดลูกย้อนที่วันทอง
ผัวมึงมีอยู่แล้วจิตใจมึงมาสั่งสัว
ฟัง ฟัง
ผัวกันมาฟัง
ฟังกูด้วย กูเลยยังไม่ได้พูดอะไรเลย
นี่
เอ้ยกูจะมาเป็นมันทองจังไง
โอ้ว่ามันมาท้องกันไม่อย่างไร
เมียนายก นี่ชื่อผัวกู
เอาไพ่ประวัติเองว่ามันต้องเป็นสจที
พระหนวด พระหนุพงษ์พระหนุพงษ์มึงออกมาแม่แต่ใช้วัดนี่
นี่แหละกูเห็นกูอยู่วัดเนาะ
นี่
พานุพงศ์
พงเออ
เราเป็นสจมาแม่น
เป็นจักร
กูบังเอิญหลายแนว เจ้าบ่เป็นวันทองวันต่อไป
เออ
เจ้าเป็นเจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เป็นเมียผู้หลักผู้ใหญ่อีกต่างหาก
เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่
ยืนขึ้นเบิ่งดู โอ้ยข้ามเอามือข้ามแอวดู
เป็นยังไง
พี่น้องเอ้ยมูเจ้าว่าคือข่อยบ่
คือนั่งแบบบ่ครับ
อุ้ยบ่ละเนาะคนจะไหนมาคือทานห้างนี่แม่ อุ้ย ยกมือขึ้นดูสองมือ แล้วปุ้ย สาธุผู้ขาลูกวัดฟังไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นบ้าที่จะมาหาไหวแล้ว
เอาเจ้านี่ว่าจังหยังนอนเจ้าบ่เคยเห็นบ่นี่
ไม่หยัง เห็นหยัง
อนุสาวรีย์กะลีเยาวชน อุ้ยหน้าแม่
ขนาดนั้น
หน้ากากงามๆกาซาดเขาขายกับงามกว่าเด้อ เจ้าภาพอีดีติ
ผมก็เบิ่งหน้าเจ้าของจักเม็ดเนาะ
หน้าผมเป็นอย่างครับ
หน้ากูแล้วว่าเป็นรถเหยียบบ่วงที่สุดดอก
มันเป็นยังไงรถเหยียบพวง
มันมุนนี่เลย เอา เล่าเล่นนะซ้ำเขาเจ้าว่าถ้าได้ออกแล้ว
เป็นอย่าง
โอ้ยขันเห็นผู้สอนรถไฟกับว่าเนาะแถมปั๊บเลยเนาะ
ออกแล้ว
มักผมแม่นบ่
ซื้อแป๊บสุดทางไปสูตรมื้อน่ะนะ
โอ้ยนะ
มันไปหยัง
มันกุย
อ๋อมันสิยากลือดีเด้ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายหอมสดชื่นนางสามเท่านี่
เนี่ย ใส่แล้วบ่คุยบ่อาบบ่เหม็นเหรอ
บอแล้วล่างพาเนี่ยล่างง่ายตั้งหากซะแม่
ขี้เดียด
เอาไปหยังล่ะแม่
ขี้เดียดหมอลำใจถงขาข่างเดียวนี้ก็
เจ้าไปบ้านสิไม่ใช่ท้องขาข้างเดียวป่ะนี่
มันจะเป็น
มันสิจำเป็นยังไงครับ
ไปไปรับบันเมื่อคืนนี่บ่มีห้องน้ำ
เออ
ข่อยแล่นลงทงหน้าข่อยบ่มีน้ำล้างข่อยก็ถอดถุงเท้าเสร็จแล้วก็ตากไว้หมาคาบแล่นหนีมาเนี่ย ได้เลี้ยงขางเดียว
อุ้ยอย่าหาเห็ดไปตัวจีบตัวเด่นปานนั้นเด้อรับยังไงก็ครับ
ลำเลียงขุนแผนครับ
โอ้รับยังขุนแผน
อีวันทองเสียออกมาย่ำเลย
เอาสากต่อไปกับเจ้าก้าวตัววันห้องกระเสียวมาคุณสร้างก็ติดตามมา
บอกครับ
สากต่อไปจังว่าค่ะ
โอ้จากนี้ผมผ่านก่อนสิ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับผม
โอ้โหพี่พี่มาคือหมอลำบอดแตกแล้วบอกพี่ก็ได้
โอ้ย
คือไปใส่ละหันน่ะ
น้ำหาอ้อ
เอาผู้ใหม่มาฟังสัพยุทธ
อยากเบิ่งผู้ไม่ติเบิ่งแบบหน้าตา
เออ ออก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 เอาพระเอกน้อยๆไว้รุ่นไว้รุ่น
เอาพระเอกน้อยๆมาบักลามาเร็วมา
ว่าเรียกตัว มันอาจจะออกมาหลอกมาหลอนคน หลอกไปแล้วหายตัวแวบเลย ผีจะไหนจะมาแจมาแดกแต่ ผี
มีทั้งไหนเด้อนี่
ผีแต่แหกข้าข้าขนาด
เฮ้ย
ยุคข้างเจ้าน่ะ แม่
ฮะ
อยู่ข้างเจ้าเดิน
เนี่ย
อุ้ยช่างกล้าถาม
ถามยัง
โอ้ย
เนี่ย ฮะ
คนอยุติล่ะ
เอาคนครับคน
เอาคนจะได้บ่คือคนนะวะเนี่ย
มันตื้นหาสิแต่ยังตื้นคนรอ
โอ้ย
ว้าว ยา
แม่มึงใส่หัวไปทีเดียวนี่ หัวข้างหัวแน่เนี่ย
ยา
เกิบได้ป่ะเนี่ย ไอ้ยังจะบาทด้วยนี่
เฮ้ย
แม่
มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
กูจะจักแล้วแม่งตี เอามึงยังมาจักเจ้าของไม่บอกพีนี่แม่
เฮ้ย กูให้โอกาสมึง มึงรู้ว่ากูเป็นไผ
เว้ยกูบ่รู้
แล้วกูเป็นไผละบ้านเนี่ย ยา ไป กูนี่แหละ บอกตอนมาเชี่ยวข่อย ผู้สาวทั้งหลายอย่ามามองหน้าข่อย
เป็นหยังหวย
ข่อยมีเมียแล้ว
โอ้ ชื่อว่าจังไหนล่ะ
นี่กูบ่จับใช้มือคือกูนี่
ยา เฮ้ย
เออ
กูนี่แหละเป็นมหาโจร
ฮะ
ฮะ
มา
มหาโจร
ห่วย
ผ่ามาแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพ
โอ้มหาโจร
กูนี่แหละฉายากูคือว่า องค์ปริมาณ
อมคุริมัน
โอ้คือตีเราแห้งแท้
มันบ่มีหรอกอมปริมาณนั่นน่ะ
เออนั่นแหละองค์ปริมาณ กูขามาแล้วพัด
หยังปอบเลยก็เฮ็ดนาเหี่ยมเหี่ยมนี่มันเขาบ่ยันบ่ขนาดเจ้าของถือดาบในมือบ่ได้เขายังตีได้อยู่นั่นน่ะ
เป็นจังไหน
เฮ็ดให้มันนาเหี่ยมเหี่ยมได้ไหมล่ะ
ไหนยังวะ
เออ
เฮ้ย มันอยาก
แต่มึงเคยกินดังเจ้าของได้ปะ
ว่าคนสิกินดังได้เดี๋ยวนี้
เฮ้ย
เนี่ย
อุ้ยหนักโหดเยี่ยมเลยเห็นบอกนี่แหละเขาว่าคุณโจรผู้ยิ่งใหญ่
กูจะจะมาเห็นไร
ว้ายขาไม่เอาเสียเกียร์เสียใจ
โอ้ยมันเคยเห็น
ไอ้มองได้เป็นนางขาไม่อยากอยาก ห่วยคือใจสอแต่เดี๋ยวนี้ไหม
แม่เกือบกูตาย
แต่ยังคือสิตาย
หายใจไม่ออก เอาชีวิตมันมา
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อน
เนี่ย
พระสงฆ์องค์เจ้าคนกันนางเบิ้ง
บ่เกี่ยว
ผมเกี่ยวจะได้ขอไว้ชีวิตนะครับจะขาเถอะ
กันมาขาคอยว่าเป็นอมตะ
กูจะเป็นอมตะ
เชื่อต้อง
สีขาจักศพ
พันฉก
พันศพเดี๋ยวนี้ขาได้เท่าไรแล้ว
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าฉก
จงเอาไว้จะคนแน่
ใช่ไหม
อยากได้ชีวิตขึ้น
อยากได้ชีวิต
แมน
มีของแม่
พ่อแม่แบบไหน
นี่เขาแม่
มึงต้องเอานิ้วมาแลก
เอานิ้ว
ออกเอาซะ
แม่ เออชัดเจน
มันเป็นหยังเลยลูกพี่
ควายอย่าง ยัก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 
โอ้ยกับบ่เบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะ ผู้เขาออกมาผู้แรกเขามาเรียนเป็นขุนแผนว่าเป็นขุนสร้างว่าแม่นติ
เอาอย่างนี้จ้ะ
เอาเรื่องนี้บ่ได้ฟังโดนแล้วเนาะห่วยอยากฟังอยู่กันคุณประวัติเนี่ยเออ
อยากฟังบ่ เอาหัวหน้า
เดี๋ยวไปบอกหมอนั่น
ไป
ล่ำอย่างนี้
เออว่าเฮ้ยน้องจับไป
เอาเฮาเฮาในลาว เฮ้ย ว้า คือเราใจแท้
โอ้บ่ข้างหากว่าติ
ว่าขากันเองครับ
โอ้สมว่าเป็นมหาโจรที่ดีโหดเหี้ยมอำมหิตที่ดีว่ะ
เอาเยี่ยมตัว เล่นเล่นสมมติว่า
เดี๋ยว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 
น้ำหายากน้ำหาแค้น
มึงนำหาไผก่อนด้วยนี่
น้ำหายา
ยาเป็นหยัง
มันหิวเข่าว
ยาหิวเขาแล้วเสียหาแล้วกินให้ยากิน
หาแนวกินให้มันกิน
ห่วยฮะ
มึง มึงรับเรียงใดอีก
ยากินปิง
ตัวรับบทใดก็ล่ะ
อีเขียวความ
ห่วย
ยาเขาเด้อน่ะ
มันบ่แม่นยา
ไม่ยาหรอผู้ใด
กูเป็นเจ้าภาพตัว
เจ้าภาพ
เออเออ
มีมึงเป็นเทพออกตากูบัดเนี่ย
เจ้าภาพอ่ะว่าแม่นรับบ่รับผิดยังว่าติตลอด
ว่าว่าล้ำเรื่องนี้ล่ะ
รับอย่างนี้
ล้ำเรื่องนี้
จังไดก็รับอย่างนี้
จังไดก็ล้ำเรื่องนี้
เป็นเอกของเลี้ยงเลย
เป็นนางเอก
ห่วยเจ้าบ่ได้ฟังโดนเลยเนาะ
มันมวนกันยัง
มันบ่ สั่งยา
แม่น
หาเนื้ออยู่มาหาปิ่งไม่ยากินจนตาย
มันขายอย่างเดียว
เพื่อจะได้มุ่นมั่งใครจะสั่นไปบอกสองคนรับเรื่องนี้เออบอกเขาได้หลายเด้อ
แม่น นะ
ฝากต่อไปเด้อ
ออกมา
จะเขามาขา
ออกมาคือลำพูลาเลียง
เขาจะว่าแบบนี้ มาสามคนขาสามเรียง ส่วนมากผู้ผู้ที่สี่สิว่าเป็นหน้าไม่เดียว
อ่ะผู้ใดมนต์พระ พุ่น
เรวเราตนได้ออกจากอาราม เพื่อตามหาคนหลักแม่ลาวดีน้อง
มนต์มนต์หลวง
ใจพี่ยังแก่น้อยนำนางทุกเสาคำปฏิบัติทั้งธรรมกับบ้านผู้ไร เพราะใจอายห่วงแต่นาง เอิง เด้อน้องนี่
สาธุ
อีลาวดี มึงมาน่าเป็นคนหลายจิตหลายใจ อีสองร่อมสองปลอมมึงหลบกูมาอยู่นี่เสมอนี่บอกบอกสุวัฒนาแฟนใหม่มึงที่แม่มึงชอบนักชอบหนา
เดี๋ยวนมัสการหลีพวง
หลวงพี่
อีหยังก็ว่าอีหยังก็ว่าหัน
กูนำหามึงแทบพลิกแผ่นดินเชียวล่ะ
หาไผ่
หาอีลาวดี
เอาเจ้าเป็นไผ่
เลวัด
อุ้ย ภาษาเลวัดถอดบ่คือเลวัด
เล่หยังคัน
คือไส้อยู่เหมือนสัน
กูว่าเรียนเดินใช่อิว
เป็นหยัง
ท่านนำหาพระไตรปิฎก
อันเดียวนี้คอยเป็นเจ้าภาพด้วยเดี๋ยวนี้
ฮะ
เจ้าว่าผมว่าเป็นลีลาวดี
เอาบอมันนั่งเอกบอก
เออ
เอาหมู่เขาลำเลียงเลยสั
เขารับเลี้ยงหลายเลี้ยงอยู่
โอ้ยทั้งขุนแผนทั้งองคุลิมานทั้งงากินปิง
เออ
ตายตาย
สามคนกับสามเลียงสามฉากเนาะ
เอา
ไป เออเอาก็จะสั่นรับเรียงนี่เนาะแต่พอเนาะ
เอา เออเออ
ว่าเดี๋ยวคอยจะไปบอกเขาก็ได้รับเรียงนี่แหละกันว่าจังสั่น
ลำเลียงนี่ละ พระพระพระ พระ
ห่วย สิขึ้นโค้งพระชัดอยู่ เศร้าหอดพระประเทศนี้
อุ้ยแม่ยกพญาแหลมคือเท่าแต่ว่า
เอามาตีป้า
เออมากินมาท่านน้ำเหล้าดีเนาะ
จากนั้นขุนแผนตามหาน้องอยู่วัดทองอีสานสู่หาบักความที่มาอีกแล้ว หัวมึงไม่อยู่แล้วมึงเลยมาสร้างเป็น อยู่วัดทอง กูก็คิดแล้วว่า แม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้ามึงก็บ่ไหวเว้น มือนี้ละ กูสิตัดข้อพวกสูสองคน เสียประจานบ่ให้คนเป็นเยี่ยมยัง เอา อีวันทอง มึงเตรียมตัวตาย โอ้โห สาว โอ้ยบักโจรกระจอกเอ้ยเนอะ แล้วก็อยากฆ่าเขามา นี่ กูสิขอตัดคอมึงเสียประจาน ในชาตินี้อโหสิกรรมแกเราด้วยมึงตาย
ยอด มึงที่ไปใส่
มึงจะไปใส่
เอาสิพาเป็นของคุณ
ไป มึงเอานิ้วมาแบบนี้ เคียงนิ้วไว้บ่
เอา
เอานิ้วมา
เออ
เออเอานิ้วมา
ไม่เอา ไม่เอา
มันบ่แม่นนิ้ว มันบ่แม่นนิ้ว
มันเจ็บได้ไปยังแหลม แต่แค่นั้นเว้นมามาดูเลยตะกี้หัวควายเนี่ย หยุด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  เท่าเลย ลืมหน้าลืมหลังเนี่ยค่าโกอะไรเนี่ย ค่าโกอะไรเนี่ยลืมหน้าลืมหลังขนาดเท่าเรา
มันเจ็บมันเจ็บ
เฮ้ย
อีวันทองถอยไป
อย่า
มาเลย
อย่าอย่าเขาหา
เอามันเลย
อย่าอย่าอะไร
เอา
กูสิจัดการมันเอง
มันมาอะไร
พวกมึงหนีไป
เอามันเลย
มันเป็นเรื่องของกูเนี่ย
มูลนิธิไอ้มูลนิธิ
มึงเห็นบ่นี่มึงว่าอหย่างนี่ มึงอยากตายรอบสองวะ มึงเสียวบ่นิว
มูลนิธิ ฉันไม่รู้นะฉันนอนนา
เอาคือบอนอนวัดละพระ
นอนนาเอาเลข
เป็นไพ่ลิ้นตีบักลา
เอาบักลาแม่มึงที่ แต่พอมึงก็เอิ้นกูเอาเนี่ย
พอตะบอย หยุด หยุดอยู่มองนั้น
ฉันหยุดแล้วแต่เธอจะไม่หยุด ก็เล่นปืน
เคยกินลูกปืนไหม
ฮะ
เคยกินลูกปืนไหม
เมื่อวานได้กินกระป๋องสองกระบอก
พระอีหยังวะนี่ฮะ โอ้มีสูมีสู